แค่แท้ละ เออ
ว้าวนะ
ปลาขาวน้อย
ข้าจะบอกอะไร ข้าจะบอกอะไรเขาวันก่อน
เออ
ไปแล้วคอยชุดแล้ว
อ่า
มันมาวานลงคือสิมาหยุด
ไปแล้วไปแล้วพุ่น
โอ้คือไพ่แห่นะ บึกบึกบึก เอาดึงดึงเฮ้ยดึง เฮ้ยดึง ไพ่อยู่แห่ไผ่
เฮ้ยนี่มันจะลงน้ำสิปลาแท้ เฮ้ยให้เขาว่าไม่ก่อน โอ้น้ำไม่ไหล
ของว่ากับของแหผมของอะไร
ไพ่เลยน่ะ
วัดดึงแหบ่
ให้งาไม่ ว้า โอ้นี่ละไม่อยากวานก่อนมึงก่อนถึงงาไม่วะ โอ้ยงาไม่หลาย ฮะ โอ้ยแม่
โอ้
งาไม่หลาย